มหาบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่
ทำบุญเอ้ยทำบุญกันเถิดเรารู้วันเกิดแต่ไม่รู้วันตาย
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มประตูวัดทอดถวายณวัดหนองสี่เหลี่ยมตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีระหว่างวันที่ 19 และ 20 ตุลาคม 2567 มหรสพชมฟรี วันที่ 19 ตุลาคม เวลา 15 นาฬิกาตั้งองค์กฐินสามัคคี เวลา 17 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เย็นสมโภชองค์กฐิน
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเว
กลางคืนชมภาพยนตร์จอใหญ่ หนังใหม่มันๆนิยมภาพยนตร์ วันที่ 20 ตุลาคม เวลา 7 นาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เวลา 9 นาฬิกาถวายองค์กฐินสามัคคีพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี กลางวันสนุกสนานกับวงดนตรีวงใหญ่ใบตองมิวสิกเต็มวง
เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย สู้เขาสิวะ เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย จังหวะจังหวะจังหวะ เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย มันต้องอย่างนี้สิวะ
ประธานกฐินคุณมณะวงคลังคุณสวิงอ่ำอินคุณจุรีพรโตไทย
คุณวนาวงคลัง
คุณดอกรักภูวนาถพร้อมด้วยครอบครัวภูวนาถประธานฝ่ายสงฆ์พระอธิการสายฝนชาคโรเจ้าอาวาสวัดหนองสี่เหลี่ยมสนับสนุนโดยผู้ใหญ่อำนวยทูปบูชาสอบต.ชำนาญทูปบูชาและชาวบ้านหนองสี่เหลี่ยมทุกท่าน สนใจเป็นเจ้าภาพโรงทานติดต่อพระอธิการสายฝนชาคโรโทรศัพท์ 093-048-5771 ได้บุญมากล้นสร้างกุศลครั้งสำคัญ
กางเกงลีว ซื้อมาแต่ใส่เนาะ
19 และ 20 ตุลาคม 2567 ร่วมงานทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างซุ้มประตูวัดทอดถวายณวัดหนองสี่เหลี่ยม ตำบลบ่อยาง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี บุญใหญ่มหากุศลไม่ควรพลาด
อย่าลืมทำบุญนะคุณผู้ฟัง อาทิตย์ละครั้ง ฟังธรรมไหว้พระสักหน แม้ใครเขา วันเสาร์อาทิตย์วุ่นวน หยุดงานเรานั้นฝึกตน สืบค้นตามรอยความดี